สวัสดีครับ วันนี้ก็ฝนตกนะครับผม ฝนตกค่อนข้างจะหนักนะครับ อันนี้เป็นเส้นแม่ริมนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับที่เดินทางมาก็ด้วยความระมัดระวังนะครับ บ้านเรือนนะครับ หรือว่าหน่วยงานราชการโรงเรียนต่างๆนะครับ ล้มเนาะต้นไม้ล้มแล้วก็อาคารที่พักนะครับ ได้รับความเสียหายนะครับ อันนี้เป็นร้านขายของขายอาหารนะครับ ดูต้นไม้ล้มเลยนะครับ ต้นไม้ใหญ่นะครับเนาะทั้งต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็กนะครับ ล้มหมดเลย อย่างใดก็ขอฝากเป็นกำลังใจนะครับให้ทุกท่านนะครับ ขอให้ผ่านวิกฤตพายุเข้าในครั้งนี้ไปด้วยดีนะครับ แล้วก็ขอฝากในส่วนของหน่วยงานราชการนะครับ เข้าไปช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ